บ้านเฮี้ยน
บ้านเฮี้ยน
บ้านเฮี้ยนคืนหลอนแล้วกัน
บ้านเฮี้ยนคืนหลอน
ใช่ พอดีช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่พี่จะไปทำงานอยู่ที่อยุธยาอยู่ประมาณห้าปี แต่ออกตัวนิดนึงปกติเนี่ยพี่ไปอยู่ที่ไหนก็ยังทำชิวๆปกตินะแต่แปลกที่อยุธยาเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่รักมากพี่เหมือนอยู่บ้านตัวเองคือไม่จำเป็นจะไม่กลับเข้ากรุงเทพเลย
ครับ
อืมเสร็จทีนี้ตอนนั้นน่ะเพิ่งไปใหม่ๆเพิ่ง คือไปก็ยังได้ไม่ถึงเดือนหรอมั้งก็พอดีเพื่อนคนหนึ่งมีธุระจะต้องไปหา บ้านเพื่อนคนเนี้ยเพื่อนคนเนี้ยแกชื่อพี่เปิ้ล เนาะ
ครับ
แล้วทีนี้บ้านแกเนี่ย แก บ้านแกเนี่ยอยู่ในซอยข้างสุสานจีน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดใหญ่วัดหนึ่ง เนาะเป็นวัดใหญ่วัดดังของอยุธยาเลย
ครับ
นะทีเนี้ย ตอนแรกเนี่ยก็ไปนั่งรอกันตรงหน้าสุสาน เพราะว่า เหมือนกับว่าปกติเนี่ยเพื่อนเขาคนเนี้ย ไอ้แป๊ะยิ้มเนี่ยพี่จะเรียกเขาแป๊ะยิ้มแป๊ะยิ้มเนี่ยคือเขาจะเขาจะปกติเขาจะไปเล่นบ้านเพื่อนคนเนี้ยประจำเมื่อก่อนนะนะซึ่งเขาก็เข้าออกเข้าออกแต่วันนั้นน่ะตอนแรกอ่ะเขาพาไปเสร็จปั๊บเนี่ย ก็เดินเข้าไปในซอยนะข้างๆเป็นสุสานจีนใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกต้นไผ่ต้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้านข้างขวามือตอนที่เดินเข้าไปในซอยอ่ะนะ
ครับ
ต้นพวกต้นไผ่ลมก็พัดแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยเราก็ว่ามันผิดปกติแล้วที่สำคัญ กับแป๊ะยิ้มเนี่ย แกกลับหาทางเข้าบ้านไม่เจอ วันนั้นนะ
ทั้งที่เป็นบ้านตัวเองเปล่า
ทั้งๆที่ไปประจำนะไม่เป็นเป็น
บ้านเพื่อน
เป็นบ้านเพื่อนเป็นบ้านเพื่อนสนิทเลยแล้วก็คือไปเล่นไปเล่นกันมาตั้งแต่เด็กอะเล่นกันมาตั้งแต่เด็กอะ
แต่ไปประจำ ครับ
แต่วันนั้นกลับหาทางเข้าไม่เจอ อ่าคือมันเป็นบ้านบ้านทรงไทยเรียงเรียงเรียงบ้านธรรมดาบ้างบ้านทรงไทยบ้างเรียงเรียงกันหลายหลังอะเนาะ
ครับ
พอเสร็จปั๊บหาไม่เจอเอาไงก็เลยบอกเฮ้ย ไอ้ยิ้ม ไปนั่งรอข้างหน้าเพราะว่าเดี๋ยวรอพี่เปิ้ลกลับมาเพราะว่าช่วงประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยแกจะต้องไปส่งน้ำแข็งทุกวัน เออแกจะต้องไปส่งน้ำแข็งแกจะกลับมาประมาณตีห้ากว่าๆก็บอกงั้นไปนั่งรอหน้าสุสานละกันริมมันจะเป็นริมถนนพอดี
ครับ
อ่ะก็ไปนั่งรอกันรอกันเสร็จอะไรเสร็จปั๊บอ่ะพอ เกือบเกือบหกโมงเช้าแหละพี่เปิ้ลแกกลับมาก็อ่ะก็พอดีบอกว่าเออเนี่ยเรามานะว่าเดี๋ยวว่า เออจะขอค้างสักคืนนึงเพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้นคือไปมันก็ยัง แบบไม่ค่อยรู้จักใครแล้วก็พวกห้องพวกห้องหับอะไรมันก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยอะเนาะ
ครับ
ก็จะไปขอค้างสักคืนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็กะว่าเออไปไปอยู่กันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าพี่เปิ้ลแกก็บอกว่าอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวพาเข้าไปที่บ้านพอแกพาเข้าไปที่บ้านเสร็จปั๊บเอ่อก็ถามบอกอ้าวแล้วพี่เปิ้ลไม่ได้พักอยู่ที่บ้านเหรอบอกเปล่าเอ่อทั้งทั้งตัวพี่เปิ้ลกับพี่สาวแกตอนนี้ออกไปอยู่ข้างนอกกันหมดแล้วไม่มีใครอยู่ที่บ้านแต่แกก็ไม่เล่าอะไรให้ฟังนะ
ครับ
แต่ว่าเราก็คือนี่แกก็พาไปช่วงกลางวันเนี่ยแกก็พาเราไปไหว้ก็คือพ่อกับแม่แกเสียน้องชายแกก็เสีย
ครับ
เสียแล้วคือในบ้านนั้นเสียอยู่สามคนใช่ไหมเสร็จปั๊บเราก็เออเขาก็พาเราไปจุดธูปไหว้ขออนุญาตว่าคืนนี้เราขออนุญาตมานอนนะขออนุญาตมาพักค้างสักหนึ่งคืนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะกลับอะไรอย่างเงี้ยคือบ้านเขาเนี่ยจะออกเป็นกึ่งกึ่งโซนไทยเป็นคือเป็นไม้ทั้งหลังอ่ะ
ครับ
เป็นไม้แบบทำแบบโซนไทยแต่เป็นเหมือนกับบ้านแฝดแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเป็นบ้านของญาติเขาแต่มีประตูเล็กๆกั้นกันไว้ระหว่างเรือนแฝดอ่ะอ่าเราก็อยู่เราก็อยู่ฝั่งนึงพอสายๆพี่เปิ้ลแกก็ออกไปไปนอนที่บ้านนู้นไปออกไปนอนที่บ้านที่เป็นร้านค้าที่อยู่กับพี่สาวเขานั่นแหละ
ครับ
ส่วนเราก็อยู่ที่บ้านนี้ปั๊บพอช่วงเย็นๆก็ตอนแรกก็ยังมีแบบเอ่อแป๊ะยิ้มอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพอช่วงเย็นๆอ่ะพ่อแป๊ะยิ้มเขาให้พี่สาวเขามาตามว่ามีธุระไปคุยก็เหลือเราอยู่บ้านคนเดียวเราก็เริ่มละเฮ้ยอยู่คนเดียววิบรรยากาศเริ่มเริ่มมืดละเริ่มมืดแล้วก็พยายามเปิดเพลงเอ่อพยายามเปิดทีวีให้เสียงมันกบให้เสียงมันกบก็คือตอนแรกเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่อ่ะคุณไอ้พื้นบ้านอ่ะพื้นบ้านกับใต้ถุนน่ะช่วงระยะห่างเกินเกินหัวคนนะประมาณคนกว่าๆต่อนะจากพื้นบ้านถึงถึงถึงพื้นเรือนเนี่ย
คือ ก็คือเดิน เดินลอดใต้ถุนบ้านได้
ใช่โล่งๆเลย
ครับ
อ่าแต่มันมีเสียงตอนแรกนะมันเป็นเสียงคนเอาไม้กระทุ้งพื้นบ้านน่ะเหมือนใครเอาไม้เคาะอ่ะ
ครับ
ก๊อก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 ไอเราก็นั่งนิ่งละเฮ้ยใครมาเคาะตอนนี้ไอเราก็พยายามเปิดเสียงทีวีให้กลบเข้าไปอีกพยายามทำใจแข็งนะเปิดเสียงทีวีให้กลบเข้าไปอีก เสร็จปั๊บ ทีนี้พื้นกระดานมันวบ วบ วบแบบเหมือนมีคนเดินอะ
ข้างบนบ้านแล้ว
ใกล้ๆเราแหละ
โอ้โฮ
เดินอยู่ในบ้านแล้ว
ครับ
ตอนแรกเคาะใต้ถุนใช่ไหมทีนี้มาเดินอยู่ในบ้านแล้ว ไอ้เราก็เริ่มนิ่งละเริ่มนิ่งเฮ้ยแบบมันกลัวน่ะคุณท๊อฟฟี่ใจเรามันเริ่มกลัวแล้วอะเพราะเราอยู่คนเดียวด้วย
ครับ
เอายังไงล่ะ แบบเดินกันแบบชัดๆแบบไม้กระดานนี่ยืดเอียดเอียดเอียดแบบ ชัดๆเลยอะ ก็ตกใจก็เริ่มออกวิ่งออกไปนั่งอยู่ตรงบันไดบ้าน ตรงตรงบันไดที่ขึ้นจากใต้ถุนขึ้นมาน่ะไปนั่งอยู่ตรงบันได
ครับ
แล้วก็นั่งแบบ เริ่มร้องไห้แล้วนะ อารมณ์นั้นคือกลัวมาก เริ่มร้องไห้แล้ว เราก็นั่งนึกในใจว่าเอ๊ะเราก็บอกพ่อบอกแม่บอกน้องเขาแล้วนะว่ามาขออนุญาตนะขออนุญาตมาอยู่นะ แค่คืนเดียวเดี๋ยวเราก็กลับแล้วเราตอนนั้นจะกลับกรุงเทพไง เดี๋ยวเราจะกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่งร้องไห้อยู่จนแบบ จนเอ่อไปยิ้มกลับมาน้องสาวก็มาส่ง เออ พอกลับมาเสร็จปั๊บ เขาก็ถามว่าทำไมมานั่งตรงนี้ ระหว่างที่นั่งรออยู่นั่นก็ยังได้ยินเสียงกระทุ้งนะมันก็มีเสียงกระทุ้งมาอีกนะ
ครับ
เออแล้วบ้านข้างๆเราก็พยายามนั่งนึกในใจบอกบ้านข้างๆช่วยเปิดประตูออกมาเป็นเพื่อนเราน้อยก็ไม่มีใครออกมาสักคนนึง เราก็เลยแบบได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นเนี่ยจนแป๊ะยิ้มกลับมา พอแป๊ะยิ้มกลับมาเสร็จปั๊บ เขาก็ถามเราบอก ออกมานั่งทำอะไรตรงนี้ทำไมไม่นั่งอยู่ในบ้าน เราก็เลยเล่าให้เขาฟัง พอเราเล่าให้เขาฟังเสร็จเขาก็พยายามกลบเกลื่อนนะนะ คือจริงๆอ่ะเขารู้แหละประวัติบ้านเนี้ยเขารู้แต่ว่า
แป๊ะยิ้มรู้อยู่แล้ว
รู้ แต่มันไม่กล้าบอกเรามันกลัวเรากลัวมันกลัวเราอยู่ไม่ได้
ครับ
อ่าเสร็จปั๊บทีนี้ก็เลยบอก เออเดี๋ยว ไปอาบน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยนี้ประเด็นก็คือห้องน้ำก็ไม่มีไฟ เราก็เลยต้องใช้จุดเทียนแล้วก็แง้มประตู ไปยิ้ม ห้ามไปไหนนะ นั่งอยู่หน้าห้องน้ำนะ คือเรียกต้องมีเสียงตลอดนะอะไรอย่างเงี้ยแบบคือให้เขานั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็เปิดให้แง้มๆไว้นิดนึงแล้วตัวเราบังอยู่หลังประตูใช่ไหมแล้วก็อาบน้ำพอสักพักหนึ่งพออาบน้ำเสร็จปั๊บอะไรปั๊บ
ครับ
เขาบอกเฝ้าบ้าง เดี๋ยวเขาจะอาบบ้าง
ผลัดกัน
ผลัดกัน เออพอเขาอาบน้ำเสร็จช่วงจังหวะเขาอาบน้ำเราก็ไม่มีอะไรเราก็เออเราก็ใจชื้นเริ่มเริ่มสติมาแล้วอะเนาะ พอเขาอาบน้ำเสร็จเขาออกมาเขาก็บอกเราบอกว่า เมื่อกี้ เขาก็มาเดินอยู่ตรงนั้นแหละ คือตอนที่เขาเฝ้าเราอยู่เขาก็ได้ยินเขาถึงได้บอกให้เราเฝ้าเขาบ้าง
อ๋อ มาเดิน ก็คือมาเดินเอี๊ยดอ๊าด ๆ อยู่ข้าง ๆ แป๊ะยิ้มนี่แหละ
ใช่ ก็มามาเดินอยู่ข้างๆเขาก็ได้ยินเขาก็เลยบอกว่าเขาถึงได้บอกให้เราเฝ้าบ้างแต่แต่ช่วงนั้นน่ะช่วงที่เราไปนั่งเฝ้าน่ะคือไม่ได้ยินละ
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมก็เสร็จก็
เพราะเราได้ยินมาตลอดแล้ว เราได้ยินมาก่อนหน้านี้เยอะแล้ว
ใช่ เราก็เลยแบบอ่ะพยายามทำใจแข็งเนาะก็อ่ะพาไปนั่งดูทีวีกันอะไรก็นั่งกันสองคนดูทีวีดูอะไรเราก็บอกเอาแล้วทำไมพี่เปิ้ลไม่มาสักทีทำไมพี่เปิ้ลไม่กลับพี่เปิ้ลไม่มานอนนี่เหรอ
ครับ
อ่าบอกโอ้ยไอ้เปิ้ลไม่ได้นอนนี่หรอกไอ้เปิ้ลไปอยู่ไปอยู่นู่นไปอยู่ร้านกับพี่อ๋อยกันหมดเขาว่าอย่างนี้เขาไปอยู่ข้างนอกมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เขาก็ยังไม่เล่าอะไรให้เราฟังพอเสร็จดูทีวีสักเที่ยงคืนกว่าๆได้มั้งอ่ะเริ่มง่วงก็ล้มตัวลงนอนแต่ไม่ปิดไฟกันนะไม่ปิดไฟก็นอนกันหน้าทีวีนั่นแหละคือไม่ปิดไฟก็ต่างคนต่างนอนก็นอนอยู่ใกล้ๆกันแหละแต่ว่าก็คือต่างคนต่างนอนเสร็จปั๊บพี่กำลังหลับๆอยู่คุณท๊อฟฟี่
ครับ
คือบ้านนี้จะมีอะไรที่แปลกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปเอ่อตัวบ้านใช่ไหมเอ่อตรงฝั่งซ้ายมือของบ้านน่ะแต่อยู่ข้างในบ้านนะ
ครับ
มันจะมีเสาเหล็กอยู่ต้นหนึ่งแล้วก็มีเป็นบันไดวนลงมาจากชั้นสอง
บันไดวนเหรอครับ?
ใช่เป็นบันไดวนเหมือนบันไดแบบพวกดับเพลิงอ่ะ
ครับ ครับ
ประมาณนั้นเสียงรองเท้าเหมือนรองเท้าหนังหรือรองเท้าส้นสูงอ่ะเดินลงบันไดมาน่ะแก้ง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 ลงมาน่ะ
ซึ่ง
คือแบบสะดุ้งกระโดดเลยอ่ะเต็มสองหูอ่ะแล้วไม่ได้ยินคนเดียวแต่ยิ้มก็ได้ยิน
บ้านเรือนไทย แต่ทำไมมันมีบันไดลักษณะ
ใช่ถึงได้บอกว่ามันมีข้อแปลกอยู่ล่างอยู่เรื่องนึงคือไอ้บันไดเนี้ย
วน บันไดอันนี้มันน่าจะเป็นบันไดเหมือนลักษณะบันไดแบบยุคสมัยใหม่ด้วยนะ เพราะว่าบันไดวนเนี่ยมันแบบ
ใช่เป็นบันไดสมัยใหม่และเป็นเหล็กนะ
ใช่ ครับ
คือเป็นเหล็กด้วยคือเป็นเหล็กเหมือนกับว่าเขาทำเสริมขึ้นมาเขาทำเสริมขึ้นมาแบบเหมือนกับว่าเขากั้นชั้นขึ้นมาเขากั้นชั้นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเหมือนกับว่าเมื่อพ่อแม่เขาจะอยู่ตรงห้องนั้นห้องชั้นบน
ครับ อ๋อ
จะมีแค่ตรงนั้นที่มันมีเป็นเป็นเป็นเสริมเป็นสองชั้น
ครับ
ส่วนอื่นจะเป็นชั้นเดียวส่วนครัวส่วนอะไรจะเป็นชั้นเดียวหมดยกเว้นตรงนั้น
อืม
อ่าแล้วก็ทำเป็นบันไดเหล็กคือเป็นเหล็กแท่งหนึ่งตั้งมาแล้วก็บันไดเนี่ยพันกับเหล็กเนี่ยวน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 ลงมาเสียงเดินไล่บันไดลงมานะแก้ง
ครับ ครับ อื้อฮือ
แก้งแก้ง กระโดดกันเลยล่ะทีเนี้ย คือมันจะชัดอะแล้วเขาเดินลงมาจนถึงข้างล่าง เดินลงมาจนถึงตรงจุดที่เรานอนอะ
แต่ไม่เห็นตัวนะ มีแต่เสียงล้วน
แต่ไม่เห็นตัว
ๆ
อันนี้อันนี้เสียงมาล้วนๆเสียงมาล้วนๆเสร็จปั๊บ แต่มีมีเหมือนมีมีแบบเหมือนเหมือนเขาจับมือเราจับแขนเราด้วยนะ
ลักษณะเป็น
นั่งนั่งอยู่อ่ะแบบเหมือนมันมีความรู้สึกว่าอะไรสักอย่างเย็นๆน่ะ เย็นๆน่ะมาจับที่ต้นแขนเราอ่ะ
อ๋อ
เหมือนมือคนเย็นๆน่ะมาจับที่ต้นแขนเราอ่ะ เออ เสร็จปั๊บพี่ก็พี่ก็โดดกันเลยนะโดดพี่พี่ยอมรับว่าพี่วันนั้นน่ะคือพี่สติสติอ่อนมากไง
แล้ว
โดดมานั่งร้องไห้อ่ะ
โดดกันหลายรอบมากนะพี่ แล้วก็ทนอยู่กันได้ ต้อง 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 ต้องถามว่า
คือ มันออกไปไหนไม่ได้ไง
มันไม่มีตัวเลือกอื่นแล้ว ยังไงก็ต้องอยู่
ใช่มัน
มันไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบว่า
มันก็ต้องอยู่
เฮ้ย ถ้ามันดูวังเวงนี่ ถ้าเป็นผมนะ ก็คือ
เออ
เอ่อ พ่อเสีย แม่เสีย น้องเสีย ทั้ง สาม คนเสียในบ้าน ไม่มีใครอยู่บ้านนี้แล้วนะ เจ้าของบ้านก็อยู่ที่อื่น จะเอา เอาเพื่อนมานอนนะ
บอกตรงๆบอกตรง
ผมก็ไปนอนโรงแรมนะ ผมก็เอาไม่เป็นไรเพื่อน เอาไม่เป็นไรนอนโรงแรม แต่ตอนนั้นมันไม่มีตัวเลือกมันเลือกไม่ได้
บอกตรงๆก็อยากใช่มันอยากไปมากนะไม่ใช่ไม่อยากไปนะแต่ว่าด้วยสภาพตอนนั้นอะหนึ่ง ถ้าคุณออกไปช่วงนั้น ตีสองตีสามคุณอย่าลืมว่าด้านข้างเป็นสุสานล้วนๆเลย
ครับ
เป็นฮวงซุยอ่ะ
อื้อฮือ
เป็นฮวงซุยคนจีนอ่ะ แล้วคิดดูว่าเยอะขนาดไหนเยอะกว่าที่บ้านอีกนะ
หนีผีปะ
ที่บ้านยังแค่สามนะ
หนีผีปะ ปะวิญญาณ หนี เหมือนหนีเสือปะ ปะจระเข้นะ
<chuckles>
หนีวิญญาณปะอสูร
ใช่
อะไรเงี้ย โอ้โฮ
ใช่ คือ อย่างน้อยๆอ่ะที่บ้านยังแค่สาม
ครับ
แล้วเป็นพ่อแม่เพื่อนเขาคงจะไม่ร้ายอะไรกับเราขนาดนั้น
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมแต่ข้างนอกเนี่ย
ใครก็ไม่รู้อะไรอีกเป็นร้อยเป็นพัน
หนักนะ ถูก เพราะฉะนั้นยอมเสี่ยงอยู่ที่บ้านดีกว่าแต่ไม่ยอมนอนแล้ว
ครับ
คือไม่นอนแล้วคือนั่งกันยันสว่าง
อา
นั่งกันยันสว่างเสร็จปั๊บประมาณสักเจ็ดโมงกว่าๆหกประมาณสักเจ็ดโมงกว่าๆมั้งพี่เปิ้ลเข้ามา คือเราก็รอจนพี่เปิ้ลเข้ามาเพราะเราจะต้องติดรถพี่เปิ้ลออกไป
ครับ
เออรอจนพี่เปิ้ลเข้ามาพี่เปิ้ลถามบอกเป็นไงเมื่อคืน โหพี่ มาทักทั้งคืนเลยนะ
เช็ก feedback ด้วย
มาทักทั้งคืนเลยนะ แล้ว นี่ใช่ไหมถึงไม่อยู่บ้านกันน่ะ
ครับ
แกก็บอกใช่ อยู่กันไม่ได้ อย่างพี่เปิ้ลนะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาแก คือแกทำงานสองอย่างอะเนาะตอนเช้าแกส่งน้ำแข็งใช่ไหมตีสี่ตีห้าแกส่งน้ำแข็งแล้วพอช่วง เอ่อเจ็ดแปดโมงแกไปทำงานอยู่ที่เอ่อแกทำงานอยู่อำเภอ
ครับ
ค่ะก็คือช่วงนั้นเอ่อพอแกส่งน้ำแข็งเสร็จแกกลับมานอนที่บ้านเนี่ย แม่แกมาปลุก
อ๋อ มาปลุก
แกบอกมาเขย่าเท้าเลยนะเขย่าเท้าแล้วเรียกชื่อเปิ้ลเปิ้ลไปทำงาน
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะแบบเดินอยู่ในบ้านเขาก็ได้ยิน
อ้อ
ก็จนแม้แต่ลูกๆเขาเองก็อยู่กันไม่ได้
เออ แปลกเนาะ
คือเหมือนเขาใช้ชีวิตประจำวันนะถามว่าจริงๆเขาเจตนาหลอกไหมเหมือนเขาไม่ได้หลอกหรอกแต่แต่มันเหมือนกับเขาใช้ชีวิตประจำวันแล้วเราไปได้ยินเขาอะ
ครับ คือยังอยู่ครบไหม หรือเหลือแค่แม่
ครบครบคุณเพราะว่าใช่อยู่เป็นครอบครัวเลย
พ่อแม่ลูก อ๋อ
อยู่ครบครอบครัวเลย
เพราะว่ามีคนเจอก็เจอทั้ง สาม ท่าน
สามท่านค่ะเจอทั้งสามท่าน
อ๋อ แล้วพี่ชิครู้สึกว่าพี่ชิคเจอกี่ท่าน
อย่างพี่เปิ้ลบางที
รู้สึกว่าเจอหมดไหม ครบไหม หรือ หรือเนี่ยคนเนี้ยคนเดียวเลยที่จ้องจะมาทักทายเรา
อย่างน้องชายเขาอะเราจะรู้สึกที่ที่ห้องครัว
ครับ
น้องชายเขาอะเราจะรู้สึกที่ห้องครัวแต่ที่มาเดินแล้วก็กระทุ้งเนี่ยน่าจะเป็นน้องชาย
อา แล้ว
แต่ที่มาเดินเดินอยู่ในบ้านเนี่ยยังไงก็มั่นใจว่าเป็นพ่อกับแม่เขาแน่นอน
อ๋อ ครับ
ยิ่งโดยเฉพาะเสียงลงบันไดมาเนี่ยคือมันเป็นเสียงคล้ายๆเสียงส้นสูงอะ
อ๋อ
มันเป็นเหมือนรองเท้าผู้หญิงอะคือมันเป็นเสียงรองเท้าผู้หญิงซึ่งแบบ
ครับ
เหมือนเวลาเดินกับพื้นกับเบื้องแล้วมันจะแก้งแก้งแก๊กแก๊กแก๊กขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่เสียงเหล็กชัดมากอะ
อ๋อ อันนี้ก็คือ
คือเดินก้าวลงมาเลยอะ
ไม่ว่าจะเจอในรูปแบบไหนก็ ก็ ก็หลอนทั้ง ทั้งรูป ทุกรูปแบบนะ ผวาหมดอะเนาะ ทั้งเห็นเป็นเห็นเป็นตัวจะ
ใช่
ๆ นั่งประชิดตัว ก็สุดผวา ไอ้อย่างงี้ยิ่งหลอนอีก ไม่เห็นหน้าไม่เห็นตัว แต่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ จะมาจ๊ะเอ๋เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่เสียงมารอบตัวเนี่ย
ใช่
โอ้โฮ กดดันมาก
กดดันมากแล้วที่สำคัญคือออกไปไหนไม่ได้
โอ้โฮ
คือถ้าเป็นปกติถ้าเป็นอย่างเป็นบ้านตามริมถนนหรือบ้านตามที่เออมันมีแสงไฟสว่างสว่างหรืออะไรเงี้ยคงวิ่งออกไปข้างนอกแล้วล่ะ
โอ้โฮ
ถ้าไม่มีสุสานก็คงวิ่งแล้วล่ะ
ครับ
แต่ประเด็นคือมันวิ่งไม่ได้
พี่เปิ้ลเล่าอะไรอีกไหมครับ หลังจากที่กลับมาตอนเช้า ว่าคุณแม่มาปลุก
เขาก็โดน เขาก็โดนโดนทุกวันแหละก็จนเขาอยู่กันไม่ได้อ่ะ
<chuckles> เออ ลูกแท้ๆ
ขนาดลูกตัวเองยังอยู่ไม่ได้อ่ะ
เออ
แล้วก็แล้วก็น่ารักมากเลยนะแต่ให้เพื่อนไปนอน
แล้วปัจจุบันนี้
แทนที่จะบอกจะเตือน
ปัจจุบันนี้ บ้านหลังนี้ยังอยู่
บ้านยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะ
ล ก็ไม่มีใครอยู่เหมือนเดิม ก็ปล่อยเป็นบ้านร้าง
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันเป็นลักษณะแฝดซึ่งแฝดเนี่ยก็คือติดกับบ้านติดกับบ้านญาติเขาอีกหลังแต่มันจะเป็นประตูรั้วครึ่งเอวอะแค่นั้นเองคือมันจะเป็นประตูครึ่งเอวคั่นแค่นั้นเองแต่ไอ้ตรงโซนบ้านนั้นเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ไม่เคยถามว่าเขาไปวุ่นวายอะไรกันไหมแต่ในโซนบ้านในโซนส่วนเนี้ยก็คือรับเต็มๆ
อืม โอ้โฮ